สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานอร่อยอร่อย V หนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้ก็อยู่กับข่าว Crypto.com นะ หรือตัวย่อของอ่า ซี อาร์ โอ นั่นเองนะ ก็ Crypto.com เนี่ยจับมือกับ Coinbase นะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของสหรัฐและ Ripple นะ ก็เป็นเหรียญอันดับสี่อันดับสามของกระดานใหญ่นะ อ่า ยื่นขอใบอนุญาตนะ ธนาคารในสหรัฐนะ ก็ค่อนข้างเป็นข่าวคึกโครม แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนยังไม่มีข่าวข่าวยังเงียบอยู่นะ แต่ว่าปริมาณการซื้อขายนี่ก็ถือว่ายังนิ่งอยู่นะ แต่ว่าถือว่าเป็นข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวเกี่ยวกับ Crypto.com เนี่ยร่วมมือกับ โดนัลด์ ทรัมป์นะ แต่ดีลมันยังไม่ลงตัว แล้วก็ร่วมมือกับ อ่า Amazon นะ อ่า ไม่ใช่ Amazon เออ นะ หลายๆอย่างนะ อ่า ที่เขาจะสร้าง อ่า เกี่ยวกับเซิร์ฟวงเซิร์ฟเวอร์นะ อ่า ตอนนี้ก็เป็นถึงกับยื่นขอจดธนาคารในสหรัฐอเมริกานะ ไปดูข่าวกัน อ่า ตอนนี้ Crypto.com เนี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นะ บน CoinMarketCap นะ อันดับ ยี่สิบห้า ราคาก็ค่อยๆปรับขึ้นนะ แต่ปริมาณยังไม่เยอะ ปริมาณยังน้อยมากๆนะ วันนี้ก็ผันผวนนะ หนึ่งวันเนี่ยก็จริงๆก็ขึ้นลงขึ้นลงแถวๆวันก่อนเนี่ยอยู่ประมาณสักร้อย สองวันก่อนอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ เศษๆนะ แล้วค่อยๆไต่ขึ้นมานะวันนี้นะ อ่า ไปดูตลาดซื้อขายนะของ ซี อาร์ โอ หรือ Crypto.com ที่เยอะที่สุดเนี่ยก็ต้องต้องเป็น อ่า ไม่ ไม่ค่อยเยอะนะ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะ อ่า Coinbase ก็ หนึ่งจุดหกหก ล้านนะ อ่า Upbit Bitswap โอ เค เอ็กซ์ ก็ หนึ่งจุดแปดแปด ล้านนะ อ่า Binance ไม่มี Crypto.com นะ แล้วก็ Future ก็ไม่ร้อนแรงเท่าไหร่นะ แต่ก็มันก็เป็นข่าวมานะ อ่ะ ข่าวก็เพิ่งอัปเดตนะ อ่ะ ข่าวก็ Crypto.com หรือ ซี อาร์ โอ เนี่ยกำลังเผชิญกับการขยายกฎระเบียบนะ การเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่นะ การหนึ่ง การยื่นใบอนุญาตนะ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาเนี่ยยื่นใบอนุญาตธนาคาร Trust จาก รัฐบาลสหรัฐเพื่อขยายการทรัพย์สินดูแลนะ คือพูดง่ายๆว่ากฎนี้ถ้าใครเหรียญตัวไหนที่จะโด่งดังเนี่ยจำเป็นต้องไปจดทะเบียนในสหรัฐถึงจะเป็นเหรียญจากประเทศไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าไปจดทะเบียนในสหรัฐอาจจะไม่ถูกโจมตีนะ หลายคนว่าอย่างนั้นนะ ได้ยื่นขอใบจดทะเบียนนะ ธนาคารสองก็เก้า กฎระเบียบอันนี้เป็นข่าววันที่ ยี่สิบสี่ ยื่นใบนะ แล้วก็เปิดตัวอันนี้เป็นข่าวเก่านะ สบข้อสามนะเปิด การ์ด เอิร์นนั่นเองนะ คืนเงินนั่นเองนะ ข้อหนึ่ง คริปโต ดอท คอม ได้ยื่น ขอใบอนุญาตธนาคารนะ กับสำนักงานสกุลเงินสหรัฐหรือหน่วยงาน C โอ ซี ซี นั่นเองนะ เพื่อให้บริการลูกค้านะ Stablecoin เดิมพันในการควบคุมของสหรัฐนะ ก็มีคนร่วมอยู่นะตัวนี้นะ มีแหล่งข่าว คริปโต ดอท คอม ยื่นนะ ก็จะมีหน่วยงานโดยเข้าร่วมกับ Coinbase และ Ripple นะ อันนี้นะ บางอันที่ล่าสุดมันจะตัดส่วนข่าวของที่ร่วมมือกับ Ripple กับ คลิป Coinbase ออก ผมก็งงกันว่าทำไมตัดออกบางช่วงนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ Binance นะ และกันอื่น คลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนมีความเสี่ยง เจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย